สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ในมื้อนี้ได้นำแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยรัฐบาลลาวล่ะครับ ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 มาให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ เป็นเลขทักษาเด่นประจำวันครับ งวดที่แล้วก็เขาวิ่งรูดนะครับ เขา 1 กับ 8 ครับ เด้งนะครับบนล่างครับ มื้อนี้ให้เด่น 50 86 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ กันไว้ครับ 9 9 ก็มาบ่อยครับ ก็เลยกันไว้ครับ สามตัวครับ 508 506 680 869 589 586 ครับ บ่ได้เอามาทุกตัวดอกครับ คัดมาแต่ตัวเด่นอีหลีครับ ตัวคิดว่าเด่นที่สุดครับ สองตัวครับ 50 58 56 59 08 06 09 86 89 69 วิ่งรูดครับ สายวิ่งรูดให้ 6 กับ 8 ครับมื้อนี้ ให้ตัวเดียว 6 ครับ เด่นครับ เด่นสามตัว 506 680 869 586 ครับ สองตัวก็ 56 59 06 86 89 08 ก็สวยอยู่เด้อครับ 08 09 ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ